สวัสดีเจ้าสำหรับคลิปนี้ศิริการจะพามาเอาปลาเนอะเจ้า พอดีน้ำขึ้นและปลาเยอะมากไปดูกันเจ้าเนี่ยเนี่ยภาพนิ่งที่เขาถ่ายไว้เนาะ ปลาเยอะขนาดเลยเจ้ามีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ปลาซิวปลาสร้อยเต็มเลยเจ้า มาดูกันเลยเจ้าอันนี้ก็คือแบบ หาอะไรกัน น้ำอันนี้น้ำล้นถนนนะเจ้าน้ำล้นถนนเนาะก็ นี่แหละป่ามันก็ไหลมาตัวน้ำแบบเนี้ยเจ้า เดี๋ยวจะพาไปดูที่ดักป่านะเจ้าอันนี้คือถ่ายให้ดูน้ำล้นถนนก่อนเนาะ เนี่ยความจริงถ้าน้ำล้นเยอะๆกว่านี้อีกนิดนึงก็คือตักเอาป่าได้เลยนะเจ้าป่าจะข้ามมาจากฝั่งนู่นเนาะ ไหลมาตามน้ำ เอาสวิงตักเอาตักเอาเลยเจ้าไม่ต้องได้ ใช่อะไรสักอย่างเลยเนาะจับมือเปล่าก็ยังได้เลยเจ้าเนาะ ปลาจะไหลมาตัวน้ำมาข้างตามหญ้าเจ้า เกาะปลาน้อยปลาอย่างนี้เขาก็จะเอาไปทำเป็นปลาล่านะเจ้า ก็ ไปดูกันเลยเจ้าลุยต่อลุยต่อว่าไปดู เดี๋ยวจะพาไปดูที่น้ำไหลแรงๆนะเจ้าที่เขาทำที่ดักป่าไว้เนาะ และนี่ก็คือ ที่ทำหล่องทำเป็นหล่องดักป่าเนาะตรงนี้น้ำไหลแรงมาก ตรงนี้น้ำไหลแรงมากๆเลยเจ้าแล้วกับป่าก็จะไหลมาตามน้ำเจ้า ป่าไหลมาตามน้ำตรงนี้เลยเนาะ ก็จะไหลไปค่อนกันอยู่เพราะว่าเขาจะทำเป็นที่ดักป่าไว้ ตรง ทางไปปลายตรงทางนั้นมันจะเป็นทำเป็นที่สูงเจ้าพอป่าไหลไปมันก็จะไหลไปข้างอยู่ตรงที่สูงเจ้า เนี่ยตรงเนี้ย เจ้า เป็นห้องวัดตรงเจ้าอันนี้เนาะ เป็นห้องวัดตรงก็คือเอาไว้ตวงป่าเจ้า เยอะมากเลยเจ้ามันกำลังไหลมาค่อนกันไว้นี่ เขาก็จะเนี่ยรอเก็บเจ้ารอตักเอาเนาะ มีปลาตัวเล็กตัวใหญ่ติดเลย เดี๋ยวเขาก็จะทำการแยกนะเจ้าแยกตักเอาปลาซิวตัวน้อยๆออกก่อนเนาะ จะทำการแยกตักเอาปลาซิวตัวน้อยๆออกก่อน แล้วก็ตัวส่วนตัวที่พอประมาณนี่ก็เดี๋ยวก็จะเอาไปทำเป็นปลาร้าเจ้าหรือจะเอาไปทอดกินก็ได้นะเจ้าอร่อยเนาะปลาตัวน้อยๆนี่ อร่อย เนี่ยแล้วปลาซิวนี่เจ้าเขาจะ เขาจะแยกออกจากปลาตัวใหญ่เนาะเขาเอาใส่ด้วยกันมันจะเละเจ้ามันจะเละเนาะมันจะไม่ได้ กินยัง ปลาซิวนี่ก็เอาไปทำเป็นทอดชุบแป้งทอดทำเป็นแพทอดจะอร่อยเจ้า เราจะเอาทุกปลานะเจ้าปลาตัวเล็กตัวน้อยก็เอาหมดเนาะเพราะว่าปลาตัวน้อยๆนั่นก็คือเปิ่นก็ใหญ่ตึกแค่นั้นนะเจ้าเปิ่นก็จะไปใหญ่อีกแล้วเนาะ ปลาซิวมันก็จะตัวแค่นั้นนะเจ้า ส่วนตัวใหญ่ๆเดี๋ยวเราก็จะตักใส่กระสอบเจ้าเนาะ ก็ปล่อยให้มันไหล รอ ยืนรอเจ้า ยืนรอเลยเนาะ รอให้ปลามันไหลมาค่อนกันเยอะๆเจ้า เนี่ยเริ่มไหลมาเยอะละ
ก็ไหลมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเมื่อวานมันแห้ง
เนาะ
นี่ปลา
ก็รอเวลาเจ้า ช่วงที่น้ำขึ้นเยอะกว่านี้สองสามวันก่อนนี่คือแบบบ่ได้รอเลยนะเจ้า แป๊บเดียว แป๊บเดียวตัก แป๊บเดียวตัก เต็มกระสอบ แป๊บเดียวตักเต็มกระสอบเลยค่ะ ใส่กระสอบปุ๋ยไปนะเจ้าเนาะ เนี่ยมันก็เริ่มไหลมาเยอะ น้ำก็ไหลแรงๆเจ้า น้ำไหลแห้งขนาดเลย มันก็บ่ได้ไหลมาตรงนี่ทั้งหมดเนาะ บางตัวกะ ส่วนบางส่วนก็จะไหลออกข้างๆเจ้าเนาะ ก็ปล่อยมันออกไป ตัวไหนที่ไหลมาตามร่องที่เราทำไว้ก็เซ็ตเจ้า มันก็มีตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มีนะเจ้า อันนี้คือตัวใหญ่เจ้า ตัวใหญ่เนาะ ถ้าเป็นบ้านศิริการเป็นเรียกว่าปลาบอกเจ้า ปลาบอกเนาะ เนี่ยปลาเริ่มไหลมาค่อนกันเยอะแล้วเจ้า ขออภัยนะเจ้า ภาพนี่บ่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ มันจะกล้องมันจะสั่นๆนิดนึง ภาพมันจะแตกเจ้า ขออภัยในความสั่นนะเจ้า เยอะมากไหลมากองแล้วเดี๋ยวเราจะตักแล้วเจ้า ปลาหมอ ปลาขาว ปลากระดีเนาะ เยอะแยะเลย ปลาช่อน ปลาดุกก็มีนะเจ้า มาตามน้ำเนาะ มันไหลมาตามน้ำเนาะ แต่วันนี้บ่มีปลาดุกเจ้า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้สวิงมาตักเจ้า นี่เอาสวิงตักขึ้นมาเนาะ ได้เต็มเลย แล้วเราก็จะไปเทใส่กระสอบไว้เนาะ อันนี้แยกเอาตัวน้อยออกแล้วบางส่วนเนาะ แต่ก็ยังมีตัวน้อยติดอยู่ เยอะมาก เต็ม เต็มสวิงเลยเจ้า ได้ปลาเต็มเลยเนาะ ตัวใหญ่ตัวเล็กเต็มไปหมดเลย เอาละเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมนะเจ้า เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ก่อนแค่นี้ก่อนนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะเจ้า มาดูกันว่าศิริการจะพาไปลุยหรือว่าจะพาไปกินนะเจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้าทุกๆคนเจ้า บ๊ายบายเจ้า สวัสดีเจ้า